นอนรวมกันหมดโบครับน้องเอกอาบน้ำมาลูก
อุ้ย <laughs> เต็มจอเลย
แล้วเด็กๆอาบน้ำก่อน
อาจารย์ดาวเรืองบอกเรื่องนี้กับย่า
นะอาบน้ำโบ
เลิกแล้วเหรอ
เรื่องอะไรคะคุณย่า
เท้ามันหมดตูดแล้วอ่ะ
ก็เรื่องที่เราจะเปิดโปงแม่บ้านประนอม
เจ้าอ่ะ โบไปอาบน้ำ
โอ้เหนื่อยแล้วอ่ะ
ไป
นี่อย่าบอกนะคะว่าคุณย่าจะห้ามนิชา
<laughs> คนขยมเหนื่อยแล้ว
ไปอาบน้ำก่อนเร็ว
ย่าว่า
เฮ้ยหยิกยุ้ยหยิกยุ้ย
เราอะน่าจะให้โอกาสเขาได้อธิบาย
ยุ้ยหยิก
เหนื่อยแล้วหมดแรงแล้ว
เหตุผลบ้างนะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
บางทีเขาอาจจะมีความจำเป็นก็ได้
หมดแรง
ไป
ถึงต้องหลอก
หมดแรง
เดี๋ยวอาบ
ใครๆ
เลย
น้ำก่อนนะคะ
ว่าเขาเป็นแม่บ้านประนอม
เอ๊ะใส่กระเป๋าลิ้ว
คุณย่าต้องปกป้องแม่บ้านประนอมอีกคนนึงเหรอคะเนี่ย
เอาไปไว้บนตู้เย็นก่อน
ไม่รู้สินะ
พรุ่งนี้ไล่ตรวจเช็คออกแล้ว
ย่ารู้สึกว่าถูกชะตากับเด็กคนนี้ยังไงก็ไม่รู้ ที่สำคัญ ย่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเด็กคนนี้มีเจตนาร้ายกับใครๆได้ ถ้าหากว่าเขาคิดจะหลอกลวงพวกเรา เขาปลอมตัวมาเป็นคนอื่นก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องปลอมตัวมาเป็นแค่ลูกจ้างทำงานบ้านธรรมดาธรรมดานี่เลย
หัวโต
ก็ถ้าไม่มี